พลังคิด
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
โอ้โห มะม่วงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย เขียวๆอย่างนี้ต้องมะม่วงเปรี้ยวแน่ ส่วนเหลืองๆอย่างนี้ก็ต้องหวานแน่ๆเลยใช่ไหมครับ อาจารย์ครับทำไมมะม่วงสุกถึงมีรสหวานล่ะครับ
ครับ ตอนที่มะม่วงดิบนะครับเนื้อมะม่วงจะมีการสะสมอาหารในรูปของแป้งนะครับเพื่อใช้เป็นพลังงานในการเจริญเติบโตนะครับแต่เมื่อมะม่วงเริ่มแก่จะมีการปล่อยแก๊สเอทธิลินออกมาเพื่อเร่งให้ผลมะม่วงสุกครับแล้วเอนไซม์บางชนิดที่อยู่ในเนื้อมะม่วงเนี่ยจะเปลี่ยนแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลทำให้มะม่วงมีรสชาติหวานครับยังไงน้องๆก็ลองคิดดูนะครับว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่เมื่อสุกแล้วมีรสชาติหวานนะครับ
ใครที่ยังสงสัยก็ส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะชมรายการย้อนหลังที่เว็บไซต์ก็ได้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี